สาว สาว
สาว
โอ๊ย หนักอะ โอ๊ย เจ็บขา โอ๊ย ลุง ช่วยหนูหน่อยลุง มาช่วยหนูหน่อย โอ๊ย โอ๊ย ทางอะไรลำบาก โอ๊ย ลุง ช่วยหนูหน่อยค่ะ
เอ้า เจ็บ ยังอีกละ
ขา ช่วยหนูหน่อยค่ะ
เอ้า เป็นหยังเชอรี่ เชอรี่บ่เนี่ย
แม่ค่ะ
อ๋อ เชอรี่มาจากไหน
คุณแม่ให้หนูกลับมาอยู่บ้านนอกค่ะ
โอ้ เชอรี่เป็นหยังบ่เนี่ย
ปิดเทอม โอ๊ย ล้ม ล้มตรงนั้นค่ะ ปวดขามาก
มึงขุดตรงไหน
มึงก็ลงไปซะอีห่า
เฮ้ย ฮ้อนกับฮ้อน
ฟ้าวย่างคืออีนี่ก็ได้
เออ แม่ต้องลงค่ะ
ฟ้าวไหม อีเชอรี่ พาฉันมาอะไรอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย รอฉันด้วย รอฉันด้วย
เอา เอาอีหลีตัวน่ะ
พอแล้ว พอแล้ว มึงจับแม่ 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 เอาแม่ เอาแม่ เอ้า มึงหนีมึงนะ
ไป ปูจ๋า เมื่อวานนี่มาหาปูก็บ่ได้เด้
มื้อนี้ก็มาหาอีก
มึงเบิ่ง
จะเป็นเมียคักเนาะ
อันเมื่อวานนี่อีตองกับอีเจเป็นหยังคือบ่มา
เมื่อวานกูไปกิน KFC แซ่บแฮง
แม่นบ่
มีจังติดแก้มเนาะ
เล็บกะเฮ็ดซีบุญหว่า
เล็บกะเฮ็ด
มื้อนี้นะสิกินอีหยังละบัดนี้ มึงเบิ่งดูหาก็ได้ตัวเดียว
เชอรี่อยากกินปลา
มึง แล้ว
หนายังมันน่ะน่ากินปลาเป็นแต่อยากหาค่ะ
หนาตัวแดง
ตัวแดงอยู่ใสล่ะ
มึงหนาตัวแดง เฮาไปเอาปลาหน้าตู้แดงบ่ตอง
เอา เพิ่นสิบ่ว่าติ
บ่ บ่ว่าดอก เพราะลุงอีตองลาวบ่ฮู้ดอก ลาวแพงกะซ่าง เฮาก็ทับไปลักเอา
ปะเฮา
ไปสันน่ะ ไป
บ่ถืกว่า
กูเคลียร์เอง
เอาไปเลย สูมันฮ้อน มันฮ้อน ตกลงสิไปเอาปลาประตูแดงมากินอีหลีติสู มันสิบ่ปล่อยติ เพิ่นยังปล่อยคักแฮงเนาะมื้อนั้น
เอาโลด บ่เอาหลายตัวดอก จักตัวสองตัวก็พอ
เฮาสิฮู้ เอ้ย เขาสิฮู้บ่ล่ะ โอ้ย เราบ่รู้ดอก มื้อนี้เราบ่มานา
มื้อวานนี้เรามาเด้อ
เฒ่ากะเฒ่า
แม่นตอก
เออ เราจะยืนเบิ่งอยู่ซุมกูไปขุดปูนาเราน่ะ เราไห้
โอ้ย เดี๋ยวกูเคลียร์เอง แค่นี้ จิบจิบ
ตำหุ่งบ่
กะตำบักหุ่งนำกันเลยนะ กิน
ผู้ใดสิตำล่ะ
หุ่งบ่
ส้มตำเหรอ ไม่เอาอ่ะ ฉันเหม็นปลาร้า ฉันกินไม่เป็นอ่ะ
โอ้ยเธอ
โอ้ จากแนวแซ่บติอีนี่
ไม่เอา มันเหม็น
เดี๋ยวให้อีไม้ตำให้กิน ถ้าเบิ่งโลดแซ่บคือหยังนี่ ใส่ผงชูรส
ไป ไป ไปเตรียมของสนา
มา มา
ต้องกินแม่นดอก
ไปกิน ไปกิน
เอาใส่อีกแน่ ใส่อีกแน่ มึงกินเผ็ดอยู่บ่
กินอยู่จ้ะ มึงตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บคัก
กูซิมเบิ่งก่อนนะ
แซ่บหลายก็ซิมเบิ่ง
อุ๊ย ไม่มีช้อนเหรอ
โอ้ย เขาใส่มือ
เป็นนอกคัก เฮ้ย
แซ่บอีหลี
ชิม
กูว่าแล้วมันต่ำแซ่บเนาะ
เหม็นนะ
เขาเฮ็ดจังซี่เขาเฮ็ดจังซี่
จำจำจำ
ป้า ป่าจะตกยังดีเนาะว่า
เหม็นจังเลยอ่ะกินได้ยังไงอ่ะ
นะ ไม่ได้กินปูก็สร้างมันได้กินป่า
ป่าพ่อใหญ่แดง
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวแล้วมานะ
เธอมันเหม็นน่ะ
พ่อใหญ่
เออ
มากินข้าวกันจ้า
ได้ยังกินล่ะ
มาปลาตำบักหุ่ง
มีปลาตะบกหุ่งป่ะปลาคือเป็นตาแซ่บเนี่ย
ปลาตัวใหญ่มาก
เออ ปลาคือเป็นตาแซ่บเนี่ยปลาคือตัวใหญ่แต่ละ
โอ้ย อันไก่มาดอันวางไดหน่อยนึงก็เลยมาตำบักหุ่งกินไม่กินน้ำกันแม่
เออเอาเลยล่ะเอาเลยเอาเลย
สิไปไซละมื้อนี่
พอสิไปเบิ้งกันคันแท้อยู่ทางคุณละ
เบิ่งปลา
จ้าจ้าจ้า
เออเอากินเด้อล่ะเด้อ
จ้า
มันมันเด้อลุง
ปากกูก็ขุ่นๆว่ะ ก็จังป่าหน้ากูเถอะวะ บ่แม่นดอกมั้งเนาะ
มึงแล้วบอกหูบอกว่า
เออเล่าอย่างเงี้ยตัวคักมือเขามาหัวป่าจะคอ
กูว่าแล้วแล้วสิบ่รู้
เราเถาซื่อ
มือหนาเข้าไปลากอีกบ่คันบ่ได้
ๆแมน
คันบ่ได้ปู่เข้าไปอีกบ่
หาเห็ด
แซ่บบ่เชอรี่
จะเมียนบอก
ดีไหมคะ ดีมากเออเดี๋ยวมือหนาซุมพ่อสิพาโตมาอีก
เอาอีกเอาอีกตัวใหญ่มาก เราจะกลับกรุงเทพแล้วนะแม่เราจะมารับแล้ว ตอนแรกเราคิดว่าอีสานมันน่ากลัวมาก แต่พอมาอยู่จริงๆเราไม่อยากกลับกรุงเทพเลย เราคิดถึงพวกเธออะ
เป็นหยังเด้อโตจังมาเล่นกับหมู่เฮาไม่ก็ได้เทิมบ่
ไม่รู้ว่าแม่เราจะพามาไหม แต่แม่เราบอกว่าจะพามาอยู่
เออปิดเทอมกันก็พอกันไหมโชคดีโชคดี
ไป
ไปลูกกลับบ้านแม่มารับแล้ว
จะกลับกรุงเทพแล้วเหรอคะแม่
ใช่เราต้องกลับแล้ววันนี้
แต่หนูยังไม่อยากกลับเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดเทอมแม่มาส่งใหม่นะลูก
โอเคค่ะแม่
ไปกลับ บ้านเรา
แสงตะเว็นสิตกดินแล้ว เสียงนกแอ่วเอิ้นพ่อแม่ฟ้าวคืนคอ
บายกลับแล้วนะ บ๊ายบาย
น
โชคดีนะ
ลมเอ๋ยลมพัดข้ามทุ่ง ใจ พะวงคิดนำเจ้าแท้น้อ มื้อนี้ยังเห็นกันอยู่ไว้ ไว้ มื้อ
มันนอกจริงเลย
มันน่าจริงๆเลย ไปกันต่อ
กินปลาฉัน
เอาไปเนี่ยเจ้าก็บ่ไปเอาสากเจ้างางหมู่ก็สิได้กิน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง3 2 action
เราต้องกลับกรุงเทพแล้วนะแม่เราจะมารับแล้ว ตอนแรกเราคิดว่าอีสานมันน่ากลัว
3 2 action
แม่มารับแล้วลูก
5 4 3 2 action
แม่มารับแล้วนะลูก
จะกลับแล้วเหรอคะแม่จะกลับกรุงเทพแล้วเหรอคะ
ใช่
หนูยังไม่อยากกลับเลย
โอ้ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวปิดเทอมแม่มาส่ง
มันก็มีโตเดียว
ตัวหนึ่งกับปล่อยเลยดิ
ปล่อยแล้วเอเล่แล้ว